นี in, ่อะไรเนี่ยกินกินแก้วกินแก้ววัวใช่ไหมเห็นแก้วเขาก็รู้แล้วัรกันเเนบแไม่ด้ขอจัก้อนนึงนางสน้อขอข้าวตีนาดันนขาวะ นตาทำนึ่เสร็จเลยตาสองสีนุ่งผ้าหอมจังเลยตัวไปเวียนกรรมซื้อที่เขาทำแล้วก็ไม่ซื้อ เขาหลอกหลอกขายกระซื้อเข้ามาแล้วเนาะน้ำน้ำมันน้อยมันได้น้อยถ้วยต้องใส่น้ำมเยอะต้มอ่ะได้หลายถ้วย